มะเร็งไม่ผ่าตัด รักษาด้วยคลื่นวิทยุและคลื่นไมโครเวฟ คนไข้ไม่ต้องวางยาสลบ พูดคุยกับหมอระหว่างผ่าตัดได้ ฟื้นตัวไว แผลหายเร็ว ต้องที่โรงพยาบาลมะเร็งฟูด้า
ดอกเตอร์หนิวมาแล้วค่ะ
สวัสดีครับดรนิว
ดีสวัสดีครับ คุณรู้จักโรงพยาบาลเราได้ยังไงครับ ถึงเดินทางมารักษาจากมณฑลซานซี
จากเพื่อนผู้ป่วยที่เป็นญาติกันแนะนำครับ
เพื่อนผู้ป่วยที่เป็นญาติกันแนะนำมารักษา เขาเป็นมะเร็งอะไรครับ
มะเร็งปอดครับ
อ๋อ มะเร็งปอดมารักษาที่โรงพยาบาลเรา หลังจากกลับไปก็แนะนำคุณมารักษาที่นี่ คุณเป็นคนในเมืองเดียวกันกับผมนะครับ คุณเคยสูบบุหรี่ไหมครับ
ผมสูบบุหรี่ ดื่มเหล้าครับ นี่อาจเป็นสาเหตุที่ทำให้ผมป่วยเป็นมะเร็ง
ใช่ครับ มันเกี่ยวข้องกับสูบบุหรี่ดื่มเหล้าครับ ตอนนี้ผมเริ่มเจาะเข็มนะครับ ตรงนี้มันเห็นได้ชัดเลยครับ มันแม่นมันมาก เหมือนจรวดขีปนาวุธ คุณเห็นไหมครับ เห็นหัวเข็มหรือยัง ตรงที่มันส่องแสงนะครับ
เห็นแล้วครับ
เห็นแล้วนะครับ ตรงข้างๆที่มีขอบสีดำนั้นคือเส้นเลือด ส่วนตรงนี้ที่เป็นสีดำนั้นคือเนื้องอก
ดรนิวพูดภาษาท้องถิ่นกับผม ผมรู้สึกอุ่นใจมากเลยครับ
ผมก็รู้สึกเป็นกันเองครับ ก่อนหน้านี้คุณไม่มีเนื้องอก แต่ตอนนี้มันขึ้นมาเพราะคุณเป็นมะเร็งตับมาก่อน พอมะเร็งกระจายไปยังตับเมื่อได้เข้ารับการรักษาด้วยคีโมและภูมิคุ้มกันแล้ว เหมือนกับว่ามีต้นแอปเปิลที่มีกิ่งมีใบมาก แต่มีลูกแอปเปิลน้อยคนเก็บใบไม้ แต่ไม่ได้เก็บลูก นี่ไม่ได้ว่ามันไม่ใช่ต้นแอปเปิลนะครับ ซึ่งตอนนี้มันมีโอกาสสูงที่มะเร็งจะกระจายไปยังตับ โอเคเตรียมพร้อมครับ สลายหนึ่งนาทีก่อน ถ้าเห็นมันกลายเป็นสีขาว แสดงว่ามะเร็งถูกทำลายแล้ว คุณเห็นไหมครับ คุณเป็นช่างเทคนิคน่าจะเข้าใจนะครับ เหมือนลูกระเบิดเพลิงของทหาร เผาเนื้องอกให้ตายทันที ตรงที่มันใกล้เส้นเลือดนั้นต้องทำลายให้หมด ครับ สลายอีกหนึ่งนาที
เริ่มทำได้ค่ะ ทำได้ดีมาก
ครับ
จัดวางเข็มในตำแหน่งที่ดีมากค่ะ รักษาเส้นเลือดไม่ให้ถูกทำลายพอดีเลย
คุณเห็นไหมครับ ผู้อำนวยการแพทย์รังสีบอกว่าทำได้ดีมาก แสดงว่าทำได้ดีแน่นอนครับ ตอนนี้การรักษาเสร็จแล้วครับ
ใช้ระบบถอนเข็มครับ
ครับ ตอนนี้ปรับเป็นระบบถอนเข็ม
เริ่มปรับได้ค่ะ
ปีนี้คุณอายุเท่าไหร่ครับ
ผมเกิดปี สองพันห้าร้อยสอง ปีนี้ผมอายุ หกสิบสาม ปีครับ ทหารมาได้ ยี่สิบสอง ปีแล้วครับ
เคยเป็นทหารที่ไหนครับ
อยู่เมืองจางเย่ครับ
อาจางเย่ พวกเราเคยเป็นทหารเหมือนกันครับ การรักษาวันนี้ราบรื่นดีครับ พักผ่อนดีๆนะครับ
มะเร็งไม่ผ่าตัดต้องรักษาที่โรงพยาบาลมะเร็งฟูด้ากว่างโจว ปรึกษาโรคมะเร็งฟรี โทร ศูนย์ เก้า สี่ สอง สอง หนึ่ง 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 หก เก้า หรือ แอดไลน์ fudacancerthai ได้เลย